สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันหนึ่งคลิปนะคะหนึ่งคลิปหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวัน เวลาที่พี่เอ๋ไม่ได้ทำคลิปเนี่ยนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆนะคะอ่าโทรมาถามว่าเอ้ยช่วงนี้หายไปไหนอ่ามีอะไรหรือเปล่าไม่เห็นทำคลิปวิดีโอเลย ไม่เห็นออกมาแบ่งปัน ไม่เห็นมาไลฟ์แบ่งปันสิ่งดีๆอะไรเลยนะคะ ก็รอติดตามกันอยู่นะคะอ่าวันนี้พี่เอ๋ก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องการไม่คบคนพาลนะคะ มงคลสามสิบแปดพี่เอ๋พูดไปหลายรอบมากนะคะถือว่าในปีนี้นะคะหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะหนึ่งปีที่ผ่านมาชีวิตของเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างอ่ะทุกคนเคยสังเกตไหมคะว่าปีนี้เนี่ยฉันเป็นยังไงนะคะชีวิตฉันมันเป็นยังไงอ่าไม่ได้บอกให้ไปโทษคนอื่นนะคะ แต่กำลังจะบอกว่าเราเลือกคบคนยังไงต่างหากนะคะอ่าเราเลือกคบคนแบบไหนชีวิตของเรานะคะก็จะเป็นเช่นนั้นนั่นเองเนาะทีนี้ ก็เลยก็เลยอยากจะให้เราเนี่ย อ่าลองลองคิดนะคะลองคิด ลองคิดถึงการที่เราคบคนแล้วชีวิตเราเป็นยังไง แล้วเราก็ต้องมาลองเลือกนะคะอีกสิบห้าวันก็จะสิ้นปีแล้ว ปีใหม่นี้นะคะพี่เอ๋อยากจะทำคลิปเรื่องมงคลสามสิบแปดวันละหนึ่งคลิปนะคะเป็นการแบ่งปันนะคะหลายคนอาจจะ รู้แล้วได้ยินได้ฟังมาหมดแล้วเข้าใจหมดแล้วพี่เอ๋ก็ดีอ่าดีใจด้วยแล้วก็โมทนาสาธุด้วยนะคะทุกคนแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยได้ฟังไม่เคยได้รู้นะคะ ก็อยากจะแบ่งปันเรื่องดีๆออกไปนะคะว่าการที่เราเลือกคบมิตรน่ะสำคัญมากสำคัญกับชีวิตของเรามากเลยทีเดียวนะคะ เลือกคบมิตรนะคะคือไม่คบคนพาลคนพาลนี่เป็นคนยังไงเหรอต้องเป็นคนร้ายไหมต้องเป็นคนแบบโหดร้ายอะไรอย่างนี้เหรอนะคะไม่ใช่นะคะคนพาลก็คือคนที่ เราคบแล้วเนี่ยชีวิตเรามีแต่เรื่องร้อนๆอ่านะคะชีวิตเรามีแต่เรื่องร้อนๆมีแต่เรื่องยุ่งๆมีแต่เรื่องยุ้มยิ้มจุ๋มแบบจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยให้เรารู้สึกปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคือคบแล้วเนี่ยเขาจะชักจูงชักชวนเราไปในทางที่มัน อ่าไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่านั่นนั่นคือลักษณะของคนพาลในข้อหนึ่งและอีกข้อหนึ่งก็คือสังเกตง่ายๆคนพาลจะเป็นคนที่อารมณ์หงุดหงิดขี้โมโหนะคะอารมณ์หงุดหงิดขี้โมโหอันนี้ก็ไม่ดีเลยนะคะอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ขี้โมโหเนี่ย นะคะใครว่านิดนึงเนี่ยก็จะ อ่าไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยไม่พอใจโมโหร้ายอะไรอย่างนี้เนาะ นั่นคือคนพาลนะคะเราอยู่ใกล้แล้วเราจะรู้สึกว่ามันร้อนใช่ไหมอ่ามันร้อนแล้วก็ไม่อยากอยู่ใกล้ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนพาลนะคะเขาก็จะแบบว่า เฮ้ยอยู่ใกล้คนนี้แล้วชีวิตชีวิตฉันมันไม่ดีขึ้นเลยวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแต่ถ้าเราในลักษณะของคนพาลเนี่ยบางครั้งก็ เป็นคนใกล้ตัวเราแล้วเราจะทำยังไงดีเออนี่น่าคิดนะน่าคิดนะถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นเนี่ยเราก็แบบว่าเฮ้ยไม่ไปใกล้ก็ได้ใช่ไหมคะห่างๆออกมาหน่อยเดี๋ยวก็เลิกคบกันไปเองเออแต่ถ้าเป็นคนใกล้ๆตัวเราล่ะทำไงดีอ่ะเออ เคยคิดไหมคะเคยเจอไหมเคยนะคะทุกคนต้องเคยอยู่แล้วบางทีก็ใกล้ตัวฉันจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่ฉันไม่รู้ว่าจะหลบหลีกหนีเธอไปไหนหรือว่าหลบหลีกหนีเขาไปไหนอ่ะฉันก็ต้องอยู่กับเขาอ่ะ เออนั่นแหละทีเนี้ยเราจะทำยังไงนะคะเราจะทำยังไง มันก็ทำให้ใจของคนเราเนี่ยเกิดความ เกิดความแบบว่า มันไม่มีความเบิกบานเลยนะคะเหมือนกับดอกไม้ที่มันไม่เคยถูกต้องกับ น้ำฝนหรือว่า น้ำฝนหรือว่าแสงสว่างอะไรที่มันให้ชีวิตดอกไม้ดอกนั้นเบิกบานเลยแต่มันกลับเหี่ยวเฉาเหี่ยวเฉาอยู่อย่างนั้นเองนะคะเออ เราจะทำยังไงดีทุกคนเคยคิดไหมคะ เคยคิดกันไหมว่าเออเนี่ยทำไมฉันต้องอยู่กับคนพาลๆแบบนี้วะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พี่เอกก็เคยคิดนะคะเมื่อก่อนพี่เอกก็เคยเจอเหมือนกันในในกรณีลักษณะที่ว่าเป็นคนใกล้ตัวเราเนี่ย หนึ่งนะคะให้เรา นะคะให้เราก็ต้องแบบ อดทน เออ อดทนนะคะขันตินะคะขันติอดทนแล้วก็ พยายามพยายามที่จะไป ไปพูดคุยกับคนที่เขามีพลังงานบวก เพื่อที่จะ มาแบ่งปันคนนี้ได้ไหมคนพาลเนี่ยคนพาลอาจจะเห็น อ่าอาจจะเห็นถูกเป็นถูกแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคืออาจจะเปลี่ยนแปลงนิสัยเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ แต่มันยากไหมบางครั้งมันก็ยากแต่ ถ้าเป็นคนใกล้ชิดเราเนี่ย มันก็ต้องใช้ความอดทน นะคะในการที่จะช่วยเหลือคนพาล เออไม่ใช่เราไปพาลตามเขาอีกนะคะเออนะคะแล้วก็แต่ในกรณีที่เป็นไม่ใช่คนใกล้ชิดเราเนี่ยเป็นคนที่ห่างๆเราออกไปเนี่ยนะคะเราก็สามารถที่จะปลีกตัวออกมาได้อย่างจะคบจะคุยกันจะชวนเราไปทำในสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะสามารถที่จะปฏิเสธได้ใช่ไหมคะปฏิเสธได้ว่าเฮ้ยวันนี้ฉันไม่ว่างไปวันนี้ฉันไม่ว่างที่จะทำอย่างนี้อ่าเราก็ปลีกตัวออกมาได้แต่คนใกล้ชิดแล้วก็ดันเป็นคนพาลอีกเนี่ยจะทำยังไง เออพอเราพอเราเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงเราก่อนแล้วเราก็ค่อยพยายามที่จะเอาเรื่องบวกบวกพลังบวกบวกเนี่ยไปแบ่งปันเขาอย่างนี้ได้ไหมหรือว่าเฮ้ยมิตรก็ช่างญาติก็ช่างฉันกระโดดหนีแม่งมันออกมาเลยไม่สนใจแล้วอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ ก็ได้เหมือนกันนะอืมก็ได้เหมือนกันนะคะก็ได้เหมือนกันรอให้เราเข้มแข็งเต็มที่แล้วเราก็ค่อยไปแบ่งปันเขาก็ได้แต่ถ้าเราเข้มแข็งไม่เต็มที่อ่ะเราก็วนลูปอยู่อย่างนั้นอีกอ่ะเนาะเออนั่นแหละนะคะ ลักษณะของการไม่คบคนพาลเนี่ยทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันดีขึ้นทำให้คนเนี่ย แบบว่ามิตรเนี่ยนะคะมิตรดีๆเนี่ยเขาก็จะแนะนำในสิ่งดีๆให้เรา มีเรื่องพูดคุยกันก็จะพูดคุยแต่เรื่องที่มันมันเรื่องจริงเรื่องดีอะไรอย่างเงี้ยทำให้จิตใจของเราอะดีขึ้นทำให้หน้าที่การงานของเราเนี่ยมันดีขึ้นอะไรแบบนี้เนาะนั่นก็คือการไม่คบคนพาลนะคะนี่เป็นมงคลข้อแรกที่พี่เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนพี่เอ๋จะทำวันละหนึ่งคลิปทุกคนคอยติดตามกันได้นะมงคลสามสิบแปดประการนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายนะคะ ไปแล้วค่ะ